เสียงขวกขวกบ่แม่นเสียงสร้างอัน มากินอ้อยเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะเสียงเขาเจ้าตัดอ้อย แม่ดุษณีก่อนกลับบ้านก็จะมา ตัดหน่ออ้อย แน่หน่อแบบนี้นะคะ หน่อแบบนี้ค่ะไปแกง อร่อยมันก็จะออกเปรี้ยวๆหน่อยแล้วก็ต้ม ต้มเหมือนกับต้มหน่อไม้นี่แหละค่ะก็แกงเหมือนแกงเปิด เนี่ยงามๆเนี่ยแม่ดุษณีเอาใบออก เอาเอาใบออก ก็คงจะตัดง่ายอยู่เนาะ นี่ไง เนี่ย หน่ออ้อยเนี่ยเขาไม่หวงดอกนะ เนี่ย เนี่ย เอาไปแกง แทน หน่อไม้ เนี่ย ปอก แซ่บดีเปลี่ยนจากรสชาติ แกงหน่อไม้มาเป็นแกงยอดอ้อยนะคะ เนี่ย น่าจะโอเคเนี่ย เนี่ย ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยว สวัสดีมีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดุษณีสปาชาแนลค่ะ ดู สางใบมันออกมันก็ทำท่า ทำท่าจะตัดง่ายนะคะนี่ดู เนี่ย สางใบออกแล้วตัดง่ายค่ะเพื่อนๆค่ะก่อนกลับบ้านพี่ดุษณีก็จะเอา หน่ออ้อยนี่แหละไปแกงนะคะ ก็โอเค โอเคแล้วก็โอเค ไปตามป่าตามดงเอ้าอีหล่าแม่ลงว่างมีดไปมองหัน เอาจะตัดอ้อยไปจะสิเห็นอยู่หรอกเนาะ จ้ะ ดูที่เนี่ยเอามีดเขาไปตัดหน่ออ้อยแล้วก็ลืมวางไว้ ก็เป็นส่วนหนึ่งกำลังแรงใจ แต่อย่างว่าแหละมันก็ทั้งลมเนาะ มีลมแล้วก็ร่มอ้อยในนี้แหละ จะให้ดีก็คงจะพักเหนื่อยกันในป่าอ้อยไม่ได้หรอกเนาะมัน อาจจะร้อน ทึบไปประมาณนี้นี่แหละ เดี๋ยวพี่ดุษณีก็จะกลับแล้วล่ะ ลูกๆเขาก็ตัดหน่ออ้อยไว้ให้เยอะแล้ว นี่ไงผัว เมียสางใบผัวตัด ก็ได้เยอะวันหนึ่งก็ตก ตกหลายบาท นะ ก็เหมือนกับว่าแข่งขันอย่าว่าแต่วงการในๆก็แข่งขันที่นี่ก็แข่งแข่งขันแรง แข่งขัน กับตัวเองว่าตัดช้าก็ ตัดช้าก็ไม่ทันเพื่อน เป็นหน้าของใครของมันเพื่อนเขาก็จะรีบตัด ตกหน้าแล้วก็จะมาช่วยกันลุมอย่างนี้ก็ประมาณคนที่ไว ส่วนน้องชายไอ้คนนู้นลิบๆนู่นน่ะอ่าอ่าเสื้อสีส้มนู่นน่ะหูตาก็ไม่ค่อยดีหรอก เป็นคนพิการไปนะเอาเป็นกำลังแรงใจให้ เขา หูตาเขาไม่ดีแต่เขารับจ้างงานหนักแบบนี้ได้ไอเราหูตาดีแต่สุขภาพไม่ดีมันก็ดีไปคนละแบบเนาะ เป็นกำลังแรงใจให้เพื่อนมนุษย์ร่วมโลกกันแล้วกัน ก็ คนเราไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ต้องกินต้องใช้ อย่างเรามาเนี่ยมา เล่นมาเที่ยวนี่ก็คือหมายถึงว่าที่คนตรงที่เรารู้จักมักคุ้นนี่แหละ หน่ออ้อย เขาเก็บไว้ให้ อีหลาเห็นมีดบ่
เห็นอยู่จ้า
เออเออเออแม่ก็ลืม มุดออกไปสางใบออก ก็เลย ลืมเอามานี่แหละ เขาเจ้าเอาอันแนวคีบขึ้นรถแม่นบ่บ่ได้คนบ่ได้อันมัดเป็นมัดคือแตะกอนนี่เนาะ สมัยแม่ไปอัน ตัดรับจ้างอยู่เมืองกาญนี่หั่น มัดละสิบลำสิบลำ แล้วก็ใส่คนเพียงขึ้นรถสิบล้อ สมัยนี้ อะไรอะไรก็ง่ายไปหมดค่ะ เนี่ยตัดกอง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 ไว้กองละหนึ่งร้อยลำ ขยันขยันแข่ง ใครตัดช้าตอนยามมื้อแลงก็ถามกันว่าเจ้าได้เท่าใดแม่นบ่ล่ะ มึงคือได้หลายแท้กูคือได้หน่อยแท้ก็ต้องทำใจว่าแรงเรามันไม่สู้เขาใช่ไหมก็ต้องทำใจตรงนี้นั่นแหละเห็นไหม ก็ตัดช่วงช้างช่วงช้างไวค่ะ อืมอืม อืม อืม ตัดไวดี ช่างช่างช่าง ก็จะจะจะรีบแข่งกับเวลา แข่งกับเวลาแข่งกับใจตัวเองไม่ต้องไปแข่งกับใคร เราทำได้เท่าไหร่เราก็เป็นของเราเราขยันเราก็ได้เยอะ เราเหนื่อยเราพักผ่อนบ่อยๆแล้วก็ อย่างว่าแหละ แต่สมัยนี้นะตัดอ้อยไม่เหมือนสมัยแม่ดุษณีเป็นรับจ้างเขาที่เมืองกาญนะกว่าจะได้วันละหนึ่งร้อยมัดเนี่ย เพราะว่าเราช้าไงเราไม่เก่งไงแต่คนพื้นที่เขานี่นะ <coughs> วันละสองสามร้อยมัดนี่ไม่ธรรมดานะ ร้อยมัด หรือเปล่าถึงจะได้ ยี่สิบบาทหรือเปล่าไม่รู้นะไม่แน่ใจตอนนั้นนะเพราะว่า สี่สิบเกือบห้าสิบปีผ่านมาแล้วน่ะ ตั้งแต่สมัยดายย่าอ้อยรับจ้างวันละสิบห้าบาทนู่นน่ะสมัยนั้นน่ะ ผ่านมานานแล้วก็จำไม่ได้ว่าแต่รู้ล่ะว่ากองละสิบมัดมัดละสิบลำ กว่าจะได้ แต่พี่ดุษณีก็จะเก็บรวบรวมยอดอ้อยแล้วก็จะขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันช่วงเย็นค่ะ แล้วก็จะจอดแว้นๆแว้นๆให้น้องๆนะคะ ไม่ทราบว่าคลิปนี้ได้กี่นาทีแล้วไม่เป็นไรค่ะ ได้เท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นปัญหากับ พวกเรา เพราะว่าบางคลิปก็สามนาทีห้านาทีบ้างแปดนาทีสิบนาทีบ้างก็แล้วแต่มันติดลมก็อาจจะสิบกว่านาทีไปก็ได้ แต่ละคลิปพี่ดุษณีก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยเด้อกับช่องผู้เฒ่าสวอายุใกล้จะถึงร้อยปีแล้ว <laughs> มาทำมาเที่ยวมาเลาะกับลูกๆหลานๆตรงนี้ ได้แค่นี้ก็เป็นกำลังใจให้ตัวเองค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบายนะคะ เพื่อนๆค่ะ